พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
และประการหนึ่งคนที่ ตายด้วยอำนาจโทสะ โกรธพ่อโกรธแม่โกรธผัวโกรธเมียแล้วก็ผูกคอตายฆ่าตัวตาย บาปกรรมมากไปเริ่มต้น ถ้าบางคนไม่เคยโกรธใครเลยนะ ไม่เคยโกรธพ่อโกรธแม่แล้วก็ผูกคอตายได้ อีกวิธีหนึ่ง กินยาตายได้ยิงตัวตายได้โดยไม่โกรธใครเลยนะ ได้ไหมได้ ยกตัวอย่างให้เห็นเลย เป็นเวรกรรมครั้งสุดท้ายที่7 ชาติแหละต้องฆ่าตัวตายครั้งสุดท้ายจะไม่โกรธใครจะไม่มีสร้างกรรมใหม่ ยกตัวอย่างที่ช่างมาทำโรงเรียนที่วัดเสาธงนี่ โรงเรียนประชาบาลวัดเสาธงนี่ บ้านอยู่จังหวัดพิจิตร ก็ทำแล้วก็ไปอาบน้ำกันที่คลองส่งน้ำกลับเข้ามาก็มาทานอาหารเดินผ่านป่าช้า ตรงนี้พิสูจน์ได้ใต้ลงไปเนี่ยวัดเสาธงทอง เลยช่างคนก็เดินลากกระโจมออกมาก็เดินมาที่หลังเขาหายไปเลย ไอ้พวกข้างหน้าก็ไม่รู้ไปไหนหากันไม่มาหาทั้งวัดนี่ ก็ได้ความว่าคนนั้นเขาเดินมาเห็นผู้หญิงมา 3-4 คน แล้วเห็นต้นไม้เป็นบ้านสวย บอกอ้าวนี่พี่เชิญบ้านฉันก่อนสิ เอ๊ะ มาเดินมาป่าหายไปไหนว่าบ้านใครสวยจัง ขึ้นมาเลยเชิญเถอะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปนั่งบนบ้านเขาเรียบร้อยกับข้าวเยอะหมด กับข้าวดีไม่ได้รับทาน บอกไม่ได้แล้วครับผมไม่ทานแล้วครับผมจะต้องไปทานกับพวกเขาเขาก็จะคอย ไม่เป็นไรแล้วทานก่อน บาทฉันมีเยอะกับข้าวไม่ต้องกลัว คนไม่มีกี่คนแล้วฉันมีอยู่4 คน เลยทีนี้ไม่ทานเอาไม่ทานไม่เป็นไรนะ ไม่ทานคุณจะกลับฉันจะให้ของขวัญ ก็ยกสร้อยให้เลย สร้อยคล้องคอเลยนี่คือเชือก ผูก เห็นไหมเนี่ย นี่ไม่ได้โกรธใครเนี่ยชาติสุดท้ายแต่คนนี้ต้องตายอย่างนี้เนี่ย แต่เรือนนั่นคือต้นทาง ต้นไม้ที่เนี่ยวัดใต้ธงเดี๋ยวนี้ก็โค่นสร้างโบสถ์ไปแล้วเห็นไหมชัด นี่ชาติสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้อย่าประมาทกันทุกคนนะ ในเวลาการต่อมาเขาก็ตามกันหาไม่เจอ ตามมาถึงวัดดีเลย อาตมากำลังสอนกรรมฐานเนี่ยเขามาถามช่างเขามาถามหลวงพ่อ ช่างผมหายไปไหนคน เดินตามอาบน้ำเดินตามมาแท้ๆเลยไม่รู้หายไปไหน บอกหายตรงไหนอ่ะหายตรงที่ป่าเนี่ยป่าช้าเอาละนึกได้แหละ แล้วก็นึกเห็นหนอเห็นหนอไอ้คนนี้ต้องตายแบบนี้แน่ๆในโอกาสต่อไปเพราะชาติสุดท้ายที่ฆ่าตัวตายมาเป็นชาติสุดท้ายแหละหมดเวรหมดกรรมจะไม่สร้างเวรกรรม ไอ้คนที่ผูกคอตายฆ่าตัวตายคือโกรธพ่อโกรธแม่โกรธผัวโกรธเมียแล้วก็ฆ่าตัวตายเป็นโทสะ นี่กรรมใหม่นะ ไอ้กรรมเก่าเนี่ยที่มันหมดไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ จะเห็นเป็นอย่างนี้นะอย่าประมาทนะ ถ้าโยมไม่เห็นบ้านใครสวยๆเห็นหนอไว้ก่อนนะเห็นหนอไว้ก่อนนะเดี๋ยวบ้านเนี่ยกลายเป็นต้นไม้เลยนะฟังเลยนะมีสติไว้มั่ง ไม่ต้องมีคาถาไอ้เห็นหนอนี่ทำให้เรามีสติ ไม่ใช่เดินเดินไปแมวขับหนูขึ้นไปผีโวยผีโวยตายเลยนะตายเลยนะนี่อย่างนี้ฟังไว้ เอาไว้เป็นหลักไอ้สติตัวเดียวนั่นมันเป็นการคุ้มใครได้ เลยอาตมาก็บอกไปมีปืนไหมเอาปืนไปยิงตรงนั้นยิงอย่าโดนต้นไม้นะยิงโด่ง3 ที เอาปืนไปยิง จนตี 1ได้หรือเกิน6 ทุ่มจำไม่ได้แล้วมันนานเขาไปก็เอาอย่างอาตมาไปก็ยิงโป้งโป้ง ไอ้คนที่อยู่บนนั้นก็ได้สติ ได้สติ ไอ้ต้นไม้ก็หายไอ้เรือนหายไปเป็นต้นไม้อ้าว ตายหากูไปอยู่บนต้นไม้อย่างเนี้ย ก็ฉายไฟไปก็ขึ้นไปตัดเชือก เห็นไหม ตัดเชือกหล่นลงมา แล้วมาอาบน้ำมนต์กว่าจะพูดรู้เรื่องก็7 วัน 7 วันนี่เขาก็เล่าอย่างนี้ แต่อาตมาก็บอกกับภรรยาเขา บอกเอาละจะเชื่ออาตมาไหมนะให้นั่งกรรมฐานแต่สามีของคุณจะต้องตายอย่างนี้ ในไม่เกิน3 เดือนต้องตายแน่ๆเป็นสัญลักษณ์ของมรณะที่จะต้องตายอย่างนี้ ต้องระวังนะถ้านั่งกรรมฐานแก้กรรมให้เวรให้กรรมเขาอาจจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ แต่เขาไม่ทำตาม ในเวลาการต่อมาก็ย้ายบ้านจากช่างทำก็ไปทำที่พิจิตร ดูจะอำเภออะไรโพประทับช้าง หรืออะไรจำไม่ได้แล้วมันนาน พอดีตามวัดเขามีผูกพระสีมากัน และในช่างคนนี้ก็ไปช่วยสมภารวัดก็ไปช่วยงานวัดเนี่ย ไปช่วยงานวัดจะกลับดึกๆทุกคืน อีกคืนสุดท้ายตาย กลับเดินไปดึกๆเนี่ย ก็ขึ้นไปต้นไม้นั่นเองแบบเดียวกันนี่เนี่ยเห็นไหมไม่มีใครไปช่วยเลย ไม่ได้โกรธใครไม่ได้โกรธลูกเมียไม่ได้โกรธสมภารเจ้าวัด นี่เวรกรรมครั้งสุดท้ายที่ไม่สร้างเวรต่อไปแก โยมฟังไว้ดี เลยนะเข้าจนเช้า2 โมงเช้า ภรรยาก็มาที่วัดถามสมภารบอกสามีฉันไปไหนไม่เห็นกลับบ้านเอ้ยไปตั้งนานแล้วไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เขาสะดุ้งเลยทีเดียวว่าอาตมาบอกเขาไว้ครั้งบอกคอยระวังนะ จะต้องเป็นอย่างนี้อีกจะตายแน่ๆ ภรรยาที่เขาเคยมาทำกระช่างกับสามีเขา เขาก็นึกว่าอาตมาเคยพูดกับเขาไว้เขาจำได้ เขาบอกเนี่ยถ้าจะเสียชีวิตแล้ว ต้องตายแน่ๆเขาก็ช่วยกันดูระหว่างทาง ดูเห็นเลยบนยอดไม้เลย คนที่ตายครั้งสุดท้ายโดยไม่มีโทสะไม่มีแลบลิ้นใช่ไหม ตาไม่โปน ผูกคอนั้นก็ไม่ได้ ไม่แน่นหลวมหลวมตายได้ ตายได้ บางคนเนี่ยมาคุยกับพ่อแม่ดีอกดีใจเอาเงินมาให้ แล้วขึ้นไปผูกคอตาย เชือกกระหลวมตายได้
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง